จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลารับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งจะรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลา ร่วมกับเทศบาลนครสงขลา รับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภค น้ำดื่ม และเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ ซึ่งจะรับบริจาคทุกวัน ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2554 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดสงขลา อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา